เกิดเหตุปะทะกันที่บ้านหนองหญ้าแก้วที่จังหวัดสระแก้วค่ะ แล้วก็มีการปะทะกันและเจ้าหน้าที่ของฝั่งไทยนี่ก็มีการตอบโต้ไปยังมวลชนของฝั่งกัมพูชา ซึ่งลุกล้ำเข้ามายังบ้านเราด้วย ทีนี้พอมันมีภาพออกมาปุ๊บเนี่ย เล่าสถานการณ์ในภาพรวมก่อนกันแล้วกัน ก็เลยทำให้ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยดูสิคนกัมพูชาเนี่ยบาดเจ็บตั้งเยอะเป็นหลายสิบคน เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของไทยโอ้โหนี่ทำกับประชาชนที่ไม่มีอาวุธในการต่อสู้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไทยทั้งยิงแก๊สน้ำตาทั้งกระสุนยางสลายม็อบคือถ้าฟังแบบนี้ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ของเราดูแบบใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุหรือเปล่า แต่ มาดูสถานการณ์ความเป็นจริงกันบ้างนะคะ ซึ่งนั้นก็เชื่อมั่นในฝั่งของไทย เชื่อมั่นในฝั่งเจ้าหน้าที่ของไทยว่าเราทำทุกอย่างแก้ไขทุกอย่างอย่างสุภาพบุรุษ และอดทนอดกลั้นมากพอที่จะไม่ทำให้สถานการณ์เนี่ยมันลุกลามบานปลาย ทางกองทัพบกได้มีการเปิดเผยรายละเอียด แล้วก็รวมถึงมีการตอบโต้ทางฝั่งกัมพูชาด้วยนะคะ ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรดูไทม์ไลน์ก่อน กองทัพบกได้มีการเปิดไทม์ไลน์ว่าตั้งแต่เมื่อ วานนี้ 17 กันยายนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง กองบัญชาการกองทัพบกค่ะพันเอกฤชชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกนะคะ ได้มีการสรุปไทม์ไลน์ในวันที่ 17 กันยายน 2568 กรณีชาวกัมพูชา บุกรื้อรั้วลวดหนามบ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้ว และทำร้ายเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน จึงมีการใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยาง จุดเริ่มต้นเนี่ยคือตอนบ่ายโมง 45 นาทีนะคะ คณะ IoT ก็เดินทางถึงพื้นที่ที่บ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เพื่อฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ 14:10 นาทีคณะ IoT ทั้งสองฝ่ายก็มีการลงพื้นที่พูดคุยณแนวลวดหนามป้องกันตนเองบ้านหนองหญ้าแก้ว แล้วก็มีการไปตรวจพื้นที่ คณะ IoT มีการไปตรวจพื้นที่ที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามจะรื้อแล้วแนวลวดหนาม 15:10 นาทีคณะ IoT ฝ่ายไทยก็เดินทางกลับ พอ 16 นาฬิกาค่ะ ฝ่ายไทยก็มีการเข้าเสริมแนวป้องกันให้มั่นคงแข็งแรงมากยิ่งขึ้น 16:06 นาทีคือพอหลังจากที่เจ้าหน้าที่ IoT เดินทางกลับเรียบร้อย เริ่มปฏิบัติการค่ะ 4 โมงเย็นกับอีก 6 นาที ฝ่ายกัมพูชาก็นำประชาชน เน้น ผู้หญิง เด็ก พระสงฆ์มีผู้ชายด้วย เข้ามากดดันบริเวณแนวลวดหนามค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ 16:17 นาทีจากภาพถ่ายทางอากาศตรวจพบขบวนรถ 6 คันของฝ่ายกัมพูชา คาดว่าเป็นการเข้ามาเติมกำลัง หลังจากนั้นฝ่ายกัมพูชาก็เริ่มเปิดฉากรื้อแนวลวดหนามค่ะ 16:23 นาทีฝ่ายไทยก็ได้มีการนำกำลังชุดควบคุมฝูงชนเข้าควบคุมสถานการณ์มีการปฏิบัติตามกฎในการเข้าควบคุมฝูงชนจากเบาไปหาหนักนะคะเริ่มต้นจากการแจ้งเตือนก่อนถ้าแจ้งเตือนไม่ได้ผลก็จะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆอันนี้เป็นหลักการสากลในการควบคุมฝูงชนซึ่งจริงๆในบ้านเราก็ใช้หลักการนี้นะคะเวลาที่เกิดการชุมนุมอะไรกันเกิดขึ้นถ้าหากว่ามันมีแนวโน้มว่ามันจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะค่อยๆเริ่มต้นจากการแจ้งเตือนก่อน มีการใช้ เริ่มต้นจากการแจ้งเตือนพร้อมใช้แก๊สน้ำตาและก็กระสุนยาง ชาวกัมพูชาก็มีการขว้างไม้ก้อนหินหนังสติ๊ก เข้ามายังฝั่งเราควบคุมฝูงชนก็ใช้รถ มีการใช้แก๊สน้ำตากระสุนยางสลายการชุมนุมทำให้ชาวบ้านฝั่งกัมพูชาก็มีการถอยออกจากแนวปะทะเนื่องจากแก๊สน้ำตานะคะ 16:45 นาทีฝ่ายไทยก็กำลังดำเนินการวางแนวลวดหนามและเสริมความมั่นคงด้วยยางรถยนต์ชาวกัมพูชานั้นยังคงปักหลักอยู่ในพื้นที่ค่ะแล้วก็มีการตะโกนต่อว่าเจ้าหน้าที่ของฝั่งไทยอย่างต่อเนื่อง 17 นาฬิกาสถานการณ์ก็ยังไม่สงบนะคะทางฝ่ายกัมพูชายังได้พากันปลุกระดมให้ต่อต้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็ได้ประกาศแจ้งเตือนอยู่ตลอดเวลาให้เจ้าหน้าที่กัมพูชาดูแลคนของตัวเองให้อยู่ในความสงบค่ะและมีการใช้เครื่องส่งคลื่นสัญญาณเสียงเพื่อสลายการชุมนุม 18:30 นาทีละค่ะชาวกัมพูชาจึงได้ถอนตัวจากแนวปะทะแล้วก็กำลังเจ้าหน้าที่ของฝ่ายไทยเราก็มีการถอนตัวหลังจากนั้นเหตุการณ์ทั่วไปก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะซึ่งจาก แถลงการชี้แจงของทางทบ.เนี่ยนะคะก็บอกว่าจากเหตุการณ์บ้านหนองหญ้าแก้วฝ่ายไทยได้ใช้มาตรการในการควบคุมฝูงชนปฏิบัติในพื้นที่ทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงและยังคงเตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์ฝ่ายกัมพูชายังคงมีมวลชนบางส่วนที่ยังปักหลักดูสถานการณ์ในพื้นที่ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่ง ดูแล้วเหมือนกับเป็นความตั้งใจในการพยายามจะเข้ามาปั่นป่วนเพื่อทำให้เจ้าหน้าที่ของฝั่งไทยมีการปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นหรือไม่อันนี้ตั้งข้อสังเกตเพราะว่าก็ลุกฮือขึ้นมาช่วงนึงแล้วก็หลังจากนั้นก็สงบลง